สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม Line Rangers เดี๋ยวผมจะ stop ก่อนเดี๋ยว นะ โอเค ปิด กาชา3ใบ โอเคสุ่ม login วันนี้รับ3เอ้ย5 ruby ตกลงปิด5 ruby โอเคกาชา ปิด เมื่อกี้ดู YouTube อยู่ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากับมารีวิวตอนนี้ผมได้ไป2ตัวแล้ว โอเค เริ่มได้ จะได้ตัวอะไรผมไม่ได้ดูนะแต่ผมไม่สนใจ ดูดีกว่าขอตัวดีๆขอตัวดีๆ ขอตัวดี อิง cony อย่างกากเลยครับ มาสุ่มวันนี้ก่อน นะโมตัสสะ ตัวอะไรก็เอามา เรนี่เอง ยกเลิก ยกเลิกอีกอีก อีก โอ้โหได้8ดาวอีกตัวอีกแล้วเหรอ โถ่เอ้ยนึกว่าจะได้ตัวใหม่แต่เราก็ได้ไป2ตัวแล้วไม่เป็นไรหรอก เราไม่หวงนะ ได้8ดาวก็ดี ได้เอาเข้าทีม โอเคครับ ผมก็ไม่รอช้าเลยครับ ก็ ลุยเลย ไม่รอแล้ว นี่ ไอตอนนี้ที่ผมจะรีวิว โอ้ 10,000โอ้ เยอะ มหาศาล ครับ ผมก็ได้ ไปทำให้มันเต็มมาแล้วนะ ก็รีวิวกันเลย ไม่ต้องรอช้า เดี๋ยวคนอื่นจะรีวิวหมด เล่นที่ด่านนี้เลย ได้ตอนอะไรก็ อย่าสนใจ โอเคเล่นไป ชีต ใช้ตัวเอ้ยใช้เพื่อน เอ้ยไม่เป็นไร โอเค อันนี้มันไม่หาเวทโอเคมันจะเป็น skill stun นะครับ skill ของมันจะ stun แต่ถ้า8 ดาวนี่ผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่ถ้า8ดาวฟ้านี่มัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ทราบ 8 ดาวนี้ มันมี skill มันจะเอาดอกไม้ออกมานะ แล้วมันก็จะ stun อีกฝ่าย นะครับ เดี๋ยวพอมันใช้ skill เดี๋ยว คุณผู้ชมก็จะได้ดูนะ ว่า skill มันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันคงจะไม่ใช้ skill ไป มันจะขึ้นเป็นดอกไม้ขึ้นมา รอบๆตัว อีกฝ่ายนะ เดี๋ยว skill ไม่มา เดี๋ยวดูก่อน skill นั่นแหละมันจะขึ้นเป็นดอกไม้ แล้วก็อีกฝ่ายจะ stun นะครับ ดูอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ได้ตัวกากไว้ก็ไม่เป็นไรนะ แค่กาก มันก็แค่ตัวกาก ทำอะไรไม่ได้ จะสู้อีกสักที โอ้เมื่อกี้เห็นความทรงพลัง กำลังจะได้แกะ โอ้ แกะ อยากได้ ไม่ต้องสนใจงบหาคุณผู้ชมได้แล้วก็ ไม่ต้องอยากได้เหมือนผม ผมมัน ดวง ไอ้นี่ผมได้ตั้งนานนะครับแต่เพิ่งมารีวิว โอ้ ใช่ไหม ขี้เกียจ คือว่าเดี๋ยวในคอมก็จะลงไปก่อนเพราะว่าคลิปมันก็ยังไม่มาในโทรศัพท์ ในระบบ Android มันจะไม่ส่งมาก่อนเดี๋ยว คงจะรอสักแป๊บนึง แต่ในคอมมันจะได้เร็ว แต่ถ้าอยากได้เร็วๆคงต้องปิดเครื่องแต่ว่าจะปิดเครื่องตอนนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ปิดทิ้งอย่างง่ายเลย ไอ้ก็โนทาว อีกแล้ว ไม่ได้หรอก รอบท้ายอะ แต่จะไม่เสียอีกนะ ใช้เลย พี่โก้มันจะพี่โก้นี่ก็ดีนะครับแต่ว่าจะรีวิวก็ เดี๋ยวจะพร้อมๆไปเลยดีกว่า โอเคเพื่อนออกมา เพื่อนโหด มันมานะ ไม่ใช่เพื่อนมานะเพื่อนมานานนะ แต่อีก ศัตรูนะ โอเคเลย โอเคอันตราย โอเค skill มันจะเรียก snowman กับ power shot นะ โอเค ตอนนี้จะสุ่มได้อะไรผมก็ฟังรีวิวนะ ทำไมมันเฉียดเฉียดเฉียด home เดี๋ยวผมก็ต้องไป login guild ก่อนนะครับ ดูนะ ได้ของลายๆมาก จะ stat ไม่น่าสุ่มหรอก โอเค login ผมก็ได้ login เร็วมากนะครับช่วงนี้ โอ้ ก็ ถ้าการรีวิวครั้งนี้มันก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็มีประมาณน่าจะเท่านี้ สวยไหม ไม่ต้องละ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน หมดแล้ว90ครับ สุ่มปิดคลิป อันนี้รีบๆเลย ดีโก ยางกา ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้ครับขอบคุณครับ